อู้ครับสวัสดีครับเป็นเกมนะครับเช่นเคยเพราะอะไรครับทุกคน วันนี้ผมไปอยู่กับผมกันเช่นเคยเขากับมอดปริสิตนะครับท่าน นั้น วันนี้มีแค่ผมคนเดียวนะซึ่งวันนี้ผู้ช่วยไปมาข้างหน้าเขาก็เหมือนเดิมไม่ขี้เกียจเอาแล้วว่า เราก็มาใช้ด้วยกันอีกเช่นเคยแล้วนะเออโซโล่แฮะ แต่ไปเป็นไรครับผมว่าผมโซโล่ได้อยู่แล้วนะเพราะผมมันเก่งไงล่ะ ก็ครั้งที่แล้วผมก็จะเข้าเรื่องเลยนะครั้งที่แล้วเนี่ยพวกเรา ไปให้หา ของนะซึ่ง แล้วก็ได้อาหารมาด้วยคือผมจะมาหาเสบียงนะแต่ก็ อย่างที่เห็นเสบียงเรามีแค่นี้ครับจริงเยอะนี่แหละแต่ว่าผมไปเจอขั้วหลีกใหม่แล้ว เรียกว่าแข็งแกร่งไร้เทียมทานบอกเลยว่าเขาค่อนข้างจะโหดแฮะ และใช่ผมเจอมอนตัวใหม่และเรียกว่ามันไม่ใช่มอนด้วยมันเรียกว่า มันเชิญมาเลยอ่ะ ไม่ก็มอนนะแต่ว่าโคตรจะโหด แต่ก็นะ บอกเลยว่าเราจะไม่มีวิธีที่จะฆ่ามันเลยก็มีนะ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสายยายดูว่ามันเป็นยังไง เห็นความเหล็กนี่ไหมใช่มันเกิดเพราะไอ้ตัวนั่นแหละมันเสกเยอะเกินไป ตอนนี้ผมไม่รู้จะวิธีแล้วก็พยายามจะหาอาวุธที่แข็งแกร่ง ซึ่งใช่อาวุธเราก็อยู่ตรงโน้น แต่ก็นะพอผมดูไปปุ๊บดูนี่สิกอผมก็ลดไปควบๆเลย แล้วก็เรา เปาะจริงๆแฮะ แล้วก็ต้องเตรียมมาของแล้วหน่อยเอามันจะไม่ไป แบบคนที่ไม่มีความ ไม่จะมีแผนอะไรเลย แล้วผมกินยากขึ้นเยอะเลยแฮะ เพราะว่าเพราะมันน่าจะเหล็กด้วยแหละ เหล็กนี่มันอะไรกัน โอ้แต่ก็ตรงที่บ้านหาบ้านไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ขอมาหน่อย อืมเดี๋ยวนะมันได้ เออ ก็ ตอนนี้เราก็มีชุดเกราะพร้อมอาวุธพร้อมแต่ว่า เรื่องการต่อสู้ก็ยังไม่พร้อมดีแฮะยังพอให้เราก็สู้มันได้แต่ว่าจำนวนนี่ ไม่ไหวจริงๆฮะนะ ธนูเหรอเออแฮะถ้าผมคราฟธนูมาแล้วผม กระหน่ำยิงมันรัวๆนี่มันก็ไม่น่าจะ รอดแฮะ แต่ข้อเสียคือเราต้องคามของเยอะมากเลยดิ อย่างเช่นไก่นี่ไก่โดนทีก็ไม่ตายแล้วนะตายแล้วนะ ต่อให้ผมวิ่งหนี ไก่มันก็โดนยิงขี้แตกพอดีอ่ะ แล้วไอ้นี่ผมก็ต้องหาด้วยนะไม่ไม่หาง่ายๆด้วยบางทีมันก็หายากโคตรเลยถ้าจะหาจริงๆอ่ะ มันอยู่ในถ้ำตรงเนี้ย แล้วผมไม่เคยเคยเลยเจอด้วยดิ แล้วผมมีแค่หนึ่งอันเองเนี่ยเออ เราจะหาเจอไม่นะเมื่อก่อนหาเจอโคตรบ่อยเลยแต่เราจะหาจริงๆนี่โอ้ยมันมีอยู่เนี่ยแต่ว่ามีแค่สามอันเองอ่ะเอาอะไรมากอ่ะแค่นี้เหรอ ผมต้องฆ่าสกอเลตันอ่ะอย่างน้อยผมต้องฆ่ามันเยอะๆอ่ะ แต่ผมก็ต้องทำฟาร์มมันอ่ะแต่ถ้าทำไปผมก็น่าจะไม่ ไม่เหลือ เพราะว่า มันก็จะมีตัวเป็นปรสิตมั่งอ่ะไม่งั้นก็โดนเกิดอ่ะ เออ แต่ก็เดี๋ยวค่อยเอาเรื่องนั้นไว้ทีหลังนะ ตอนนี้เสบียงก็ก็มีอยู่นิดหน่อย ซึ่งมันไม่พอกินหรอกนะอันจริงๆอ่ะแค่สามสิบอันใครจะไปทนไหวอ่ะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องสำคัญเลยนะ กลับบ้านลงดีกว่า <laughs> เออจะขึ้นมันทำไมวะ เออ กลับบ้านลงแป๊บ แล้วก็เออใช่ผมต้องการหาไม้นะประเด็นอ่ะ แต่ไม้ เรามีอยู่แค่นี้เองอะนะ แค่นี้อ่ะ เดี๋ยวก็น้อยมากๆ แต่ว่าผมก็ต้องเคลียร์พวกมันนี่ก่อน ต้องคาบดาบไปเยอะเลยแทนดาบพวกนั้น ใช่ผมไม่เบิร์เหล็กนะผมไปเจอจุดฟาร์มเหล็กแล้ว แต่ก่อนนะ ว่าผมก็ทำมันหายแล้วแหละ <laughs> ว่าผมจะไปเจอไอ้ฟาร์มเหล็กนั่นได้นะเรื่องมันของเยอะจริง ก่อนเลยก็เรามาเคลียร์มันก่อนนะ ไม่งั้นผมคนคนจะรู้กันนะ ถ้ามอนเกิดตรงนี้มันต้นไม้ก็ต้องเกิดอะ แล้วผมไม่อยากให้มันเกิดด้วย แล้วพอมันเกิดมันก็จะตาย พอมันตายมันก็จะเสกอะไรไม่รู้ไปหมดเลย ไม่ได้เสกหรอก ก็ถือว่ามันมันมีตัวอ่อนนั่นอะ ต้องรีบจัดการพวกนี้ก่อนนะ แล้วมันโคตรจะเยอะอะผมเคลียร์ทั้งวันก็ไม่ได้อะไม่มีผู้ช่วยด้วย ผมคงไม่น่าจะมีเวลามาเดินตรงนั้นนะ อาจต้องเคลียร์นิดหน่อยอะมันต้องเคลียร์ไปเรื่อยๆอะมันก็เกิดไม่หยุดเลย อย่างเช่นไอ้พวกหมูกาไก่เนี่ย พวกนี้นี่บอกเลยว่าตีแรงแรงบอกเลยว่าโคตรจะตีแรงเช่นหมูเนี่ยวิ่งไวกันนะ พวกหนอนปรสิตนี่รีบจัดการด้วยเดี๋ยวมันก็แพร่ไปเรื่อยๆ ไอ้ตัวต้นเหตุก็คือพวกหนอนเนี่ย แล้วไม่ใช่หนอน